วิวัฒนาการของการศึกษาปฐมวัยในประเทศไทยแบ่งเป็นกี่ระยะ คำตอบคือ ห้า ระยะ การจัดการศึกษาปฐมวัยก่อนมีระบบโรงเรียนจัดตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยใด คำตอบคือสมัยสุโขทัยถึงสมัยรัตนโกสินทร์ การจัดการศึกษาในรูปของโรงเรียนมูลศึกษา เน้นอ่าน เขียน และคิดเลขเป็น จัดอยู่ในสมัยใด คำตอบคือ สมัยมีระบบโรงเรียน สถานศึกษาของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ที่ยังทรงพระเยาว์ชื่อว่าอย่างไร คำตอบคือ โรงเรียนราชกุมาร โรงเรียนราชกุมารี หลักสูตรก่อนประถมศึกษาเกิดขึ้นในพศใด คำตอบคือ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนอนุบาลของรัฐแห่งแรกในไทยคือโรงเรียนอะไร คำตอบคือ โรงเรียนอนุบาลละออุทิศ หลักสูตรฉบับแรกของประเทศไทยคือหลักสูตรใด คำตอบคือ หลักสูตรก่อนประถมศึกษา หลักสูตรฉบับแรกของประเทศไทยประกาศใช้ในปีพศใด คำตอบคือ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนอนุบาลละออุทิศจัดตั้งเมื่อปีพศใด คำตอบคือ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ค่ะ